สำหรับเรื่องแรกครับเป็นเรื่องที่ผมไปเจอมานะครับกับการที่ไปทำไลฟ์กับ Origin เมื่อวานนะครับซึ่งการทำไลฟ์ Origin เมื่อวานเนี่ยมันมีประเด็นจำได้ไหมที่มีคนมีประเด็นกันแล้วก็ถามกันว่าเฮ้ยพี่เดี๋ยววันหน้าเซ็นทรัลเนี่ยเขาไม่ต่อสัญญาตัวเซ็นทรัลลาดพร้าวหรือเปล่านะครับเขาเป็นที่ leasehold อยู่นี่เออแล้วเขาไปซื้อที่ใหม่แปลงใหม่มาแล้วเดี๋ยวเขาพัฒนาโครงการใหม่พัฒนาตัวห้างใหม่ของเขาขึ้นมาหรือเปล่าตรงทำเลใหม่ของเขานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็ตอนนั้นผมก็บอกผมไม่ได้ตอบมันเป็นข่าวกันในกระแสนู่นนี่นั่นซึ่งอนาคตมันเป็นสิ่งที่เราไม่รู้นะครับแต่พอเมื่อวานเนี่ย ผมมีโอกาสได้ไปอยู่ในในตัวห้างนะครับไปจัดอีเวนต์ได้ไปพูดคุยกับทาง Origin อะไรอย่างเงี้ยและสิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสและผมเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยมันมีความเป็นไปได้นะนะครับมันมีความเป็นไปได้แล้วผมก็ได้พูดบนเวทีก็คือว่าผมรู้สึกว่าเซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยนะครับในอนาคตเนี่ยเขาอาจจะทำแบบนี้ก็ได้นะตัวแบรนด์เซ็นทรัลเองอาจจะทำแบบนี้ก็ได้นะก็คือ ตัวเซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยผมว่าวันนี้ที่ผมเข้าไปอ่ะผมรู้สึกว่ามันจะมีเริ่มมีการปล่อยเช่าแล้วก็ทำเป็นเหมือน shop เป็นร้านเล็กๆเหมือนเป็นอ่า retail เป็น retail shop อ่ะให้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 รายย่อยเข้ามานะครับเอ่อเหมือนตลาดเริ่มเปลี่ยนให้มีความ mass มากขึ้นนะครับเอ่อไม่ได้มีการพยายามจะใส่แบรนด์ดังๆเข้าไปหรือพยายาม up ตัว up ตัวแบรนด์ up ตัวโครงการ up ตัวห้างเนี่ยให้ให้ segment สูงขึ้นโดยแบรนด์ใหม่ๆเข้ามาแปลว่าตอนนี้ เซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยอาจจะกลายเป็นเหมือน food center แล้วก็มีตัว retail shop เข้ามาผสมอยู่ในห้างนี้ แล้วในอนาคตในส่วนของเซ็นทรัลตัวที่ขยับไปตรงพหลเนี่ย ตรงรัชโยธินเนี่ย ผมว่ามันจะเป็นภาพแบบนี้ครับสิ่งที่ผมเกิดไอเดียขึ้นก็คือมันจะเป็นภาพเหมือนตอนที่เซ็นทรัลเอมบาสซีมานะฮะเซ็นทรัลเอมบาซีเซ็นทรัลเอมบาสซีมาเซ็นทรัลชิดลมก็ไม่ได้หายไปนะเซ็นทรัลชิดลมก็ไม่ได้หายไปเซ็นทรัลชิดลมก็ยังมีบริบทความเป็นเซ็นทรัลชิดลมแบบเดิมๆอยู่แหละนะครับแต่เซ็นทรัลชิดลมเนี่ยมันจะไม่ extreme เหมือนเท่าเซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วโอกาส value ของทำเลเซ็นทรัลลาดพร้าวมันดู welcome กับการเป็นเป็นเอ่อเหมือน community mall แบบนั้นอ่ะมันเป็นมันจะเปลี่ยนสภาพตัวเองมันอาจจะลดคุณค่าของความเป็นเอ่อตัว ห้างสรรพสินค้าลงและให้มีความเป็น retail shop มากขึ้นมีความเป็นไลฟ์สไตล์มากขึ้นมีความเป็นร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยเป็น food center มีศูนย์อาหารหลายๆอย่างเข้ามาประกอบกันผมว่าตัวเซ็นห้างห้างเซ็นทรัลเองอ่ะมันมีความพร้อมจะทำแบบนั้นได้เออผมรู้สึกภาพนั้นนะแล้วผมรู้สึกว่าเออว่ะหรือมันจะเป็นอย่างนี้นะก็เลยแชร์ไปบนเวทีนะครับแล้วรู้สึกว่าน่าจะทำให้ใครหลายๆคนที่เอ้ยมองภาพเฮ้ยแต่ถ้าเราเห็นภาพนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนั้นน่ะแปลว่าบางครั้งตัวความเป็นเหมือน M District อ่ะเหมือนเอ่อถ้าเรามองว่า M District จะยกระดับความเป็นเอ่อห้างที่เป็น Luxury มากขึ้นหรือมีแบรนด์ความเป็น Luxury มากขึ้นบางทีความ Luxury ของทำเลมันอาจจะขยับอ่ะมันจะขยับห่างออกจากลาดพร้าวไปห้าแยกไปแล้วมันไปเริ่มตรงรัชโยธินเพราะมันมีที่ดินรอพัฒนาอีกเยอะนี่ครับและที่มันโหดกว่านั้นก็คือผมก็มีการได้ไปทำเอ่อ INSO Memory ใช่ไหมที่แบบว่าไปเดิน location ไปเดินถ่ายแดนเนอร์มิดอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่า โหจริงๆอ่ะถ้าเราไปออนนับตามแปลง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 เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าฝั่งของพหลเลยไปเนี่ยมันมีความเอื้อต่อการที่จะพัฒนาโครงการใหม่ๆมากๆเลยนะเออซึ่งภาพแบบเนี้ยมันเหมือน Station ห้าแยกอาจจะรองรับกับคนกลุ่มหนึ่ง มันอาจจะเปลี่ยนไม่ได้ ทุกอย่างมันอาจจะอยู่ใน segment ประมาณเดิม แต่ความเจริญหรือ segment บางอย่างอาจจะถูกเกิดขึ้นจากเอ่อสเกลของห้างใหม่ที่จะมาก็ได้นะผมรู้สึกภาพเนี้ยเอ้ยอยากแชร์ อยากให้ทุกคนได้ยิน อยากให้ทุกคนได้ฟัง ผมเลยผมยังคอมเมนต์เลยว่าในในในโพสต์ที่แชร์ให้ Origin ว่า เฮ้ย ไลฟ์วันนี้ผมพูดสิ่งที่น่าสนใจ แต่ไม่เป็นไร เรามาพูดใน INSO Live ให้ฟังนะครับ ก็น่าจะเป็นไอเดียให้ใครสำหรับคนที่มองมิติของของลาดพร้าวนะ เออว่า เฮ้ย มันมีทิศทางแบบเนี้ย เฮ้ย Central ลาดพร้าวอาจจะหายไปบ้าง ไม่หายหรอกครับ Central ลาดพร้าวผมว่าน่าจะยังอยู่นะ Central ลาดพร้าวเดิมน่าจะยังอยู่ แต่สิ่งที่มาใหม่มันจะเปลี่ยนอะไรไป ผมรู้สึกว่ามันเห็นไอเดียนั้นมันเห็นไอเดียนั้นเลยเอามาแชร์ให้ฟังนะครับสำหรับเรื่องแรกเนาะก็จะประมาณนี้นะ